สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การบรรยายเสียงตามสายช่วงสาระน่ารู้ของโรงเรียนโนนคูณวิทยาคารรัชมังคลาภิเษกประจำวันศุกร์ที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ขอนำเสนอความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และโรงเรียนของเราก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่นักเรียนทุกคนควรทราบถึงแนวทางการดำรง และการปฏิบัติตน เพื่อจะนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดี หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วยสองเงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ประกอบด้วยความรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผน และความระมัดระวังในการปฏิบัติ เงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต สามหลักการ ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไป และไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ สอง ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ สาม ภูมิคุ้มกัน หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่เกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต และนำไปสู่สี่มิติดังนี้ ด้านเศรษฐกิจ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ใช้ชีวิตอย่างพอควร คิดและวางแผนอย่างรอบคอบ ด้านสังคม ช่วยเหลือเกื้อกูล รู้รักสามัคคี สร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัวและชุมชน ด้านสิ่งแวดล้อม รู้จักใช้และจัดการอย่างฉลาดอย่างรอบคอบ เลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างรู้ค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ด้านวัฒนธรรม รักและเห็นคุณค่าในความเป็นไทย เอกลักษณ์ไทย เห็นประโยชน์และความคุ้มค่าของภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น การบรรยายเสียงตามสายช่วงสาระน่ารู้ ขอจบการให้ความรู้ไว้เพียงเท่านี้ และรายการต่อไปขอรับชมและรับฟังเพลงเพราะพริ้งเสียงตามสายครับ สวัสดีครับ